ครับสวัสดีครับทางฟาร์มพืชเขียวสดของเรานะครับ ร่วมกับที่ดรฟ้านะครับจัดโปรโมชั่นนะครับแดงอินโดนะครับให้กับลูกค้านะครับในวันนี้วันที่ เจ็ด กันยายนนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับฟาร์มพืชเขียวสดนะครับ จัดโปรโมชั่นถูกๆให้กับทาง พี่ด็อกเตอร์นะครับเป็นคนคิดโปรโมชั่นนะครับในการที่ออกแบบในความคิดเพื่อให้ลูกค้าที่มีความต้องการนะครับแดงอินโดกำลังจะดังนะครับดังมากในตอนนี้นะครับทางฟาร์มเราก็จัดนะครับโปรโมชั่นให้กับทางลูกค้านะครับอย่างเต็มที่นะครับตอนนี้แดดร้อนมากนะครับเวลาประมาณ สิบสองนาฬิกานะครับไอ้ สิบสองนาฬิกากว่าๆนะครับเที่ยงกว่าๆแล้วนะครับตอนนี้ได้มาบันทึกนะครับวิดีโอไว้ให้กับพี่ด็อกเตอร์นะครับเพื่อให้โปรโมชั่นที่ดีๆนะครับให้กับลูกค้าของเรานะครับต่อจาก นะครับขอจากฟลอริดานะครับฟลอริดาก็ยังทำอยู่นะครับแต่ตอนนี้นะครับเสียงเรียกร้องของ แดงอินโดนะครับหลายๆสายพันธุ์นะครับตรงนี้ก็มาจัดโปรโมชั่นให้กับลูกค้าเรานะครับขอบคุณครับทางฟาร์มนะครับจากท่านดรฟ้านะครับโปรโมชั่นแดงอินโดของเรานะครับนับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับเปิดจองได้กับดรฟ้านะครับ